สวัสดีครับพี่น้อง พ่อลูกทำกินในถิ่นไทยมื้อนี้มาเปิดพระอบแล้วเด้อ แน่แน่รุ่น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 อีหยังนี่ แหม เต็งเอียว สิบเอ็ดไฮโลเต็มจิ้ม อ๋อพี่น้อง เดี๋ยวมาส้มน้ำมันเด้อเดี๋ยวสิรินน้ำมัน กรอกใส่ขวดไว้ เดี๋ยวสิ เท ออกน้ำงามๆให้พี่น้องเบิ่งมาจับปากขวดปากถังให้พอ มดเอ้ยกดไว้ก็ได้ นี่แหละครับน้ำใสๆ อุ้ยกดดีๆที่เรายังกินแต่ก็ เฮ็ดจังไดจังน้ำมันสิสวยมันสิสีงามแบบนี้ ถามกันตอนมาได้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะกรอกที่ขวดไว้ครับ รีดให้หมดเลย กรอกที่ขวดใส่ตู้เย็นไว้ กินโกโก้ บึก ปล่อยมือเด้อ มือออกพอแล้ว อันนี้ไว้ทำปั้นขี้ นี่นะครับ น้ำ น้ำงามปัญญัง น้ำงามแล้ว แซ่บบ่ เดี๋ยวสิซีมให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องสิบ่เชื่อในช่วงโควิดครับต้อง ผ่าปิดจมูก หนึ่งเป็ก สวัสดีครับพี่น้อง มาแซ่บมานวลน้ำกันนี่อันนี้ น้ำขาวเฮ็ดเองกับมือครับ สุดยอดดีเลย หวานหอม อมเปรี้ยวหน่อยๆแซ่บหลาย น้ำน้ำมันเฮ็ดจังไดจะมาสิงามแบบนี้ พี่น้องก็ไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดได้เด้อก่อนหน้านั้น สีนี่งามแฮง เดี๋ยวผมสิกรอกใส่ขวดไว้ แล้วสิเอา ไปใส่ตู้เย็นไว้ มันจังสิแซ่บขี้มันนี่ก็ ปั้นน้ำได้อีกครับพี่น้อง คือคันคันเฮากดเข่าแน่น มันสิเป็นหนังเป็นก้อนอยู่นี่ขี้มันสิบ่แตกสะเลยเม็ดเข่าสิบ่สามารถที่แตกออกได้ แตกก็แตกออกน้อยๆครับ มันสิเป็นก้อนเลยครับ อันนี้เป็นแป้งตลาดด้วยครับแต่หักแซ่บอยู่ ถือว่าผ่านครับ แซ่บครับเดี๋ยวสิกรอกใส่ขวดไว้ ถามสูตรได้เด้อพี่น้องคันอยากได้น้ำหนังงามๆแบบนี้นี่ ต้องล้างเขาให้มัน ล้างเขาให้มันสะอาด นึ่งเขาแล้วก็ไปล้างก่อนที่ก่อนเดี๋ยวมันนึ่งก็ล้างมัน จนหมดขาวหมด ฝุ่นมันพุ่นละครับ เบิ่งขั้นตอนที่เฮ็ดก่อนหน้านั้นก็ได้ กับเมนู แซ่บๆคือสาโทเบิ่งน้ำมันแน่พี่น้องเบิ่งน้ำมันแน่ ใครอยากซิมมาหาได้ครับพิกัด ซอยวัดศรีวลีน้อย เอาซ้ำนี้แหละครับจวดๆเพราะแซ่บเพราะอยากหาอยาก มาแซ่บมานวลน้ำกันได้อพี่น้อง